อ๋อวันนี้เห็นถึงเย็นเลย
ที่ไหนอะ แต่ข้างหลังเป็นโตเกียวสกายทรีนะฮะ สูงมาก โตเกียวสกายทรีแล้วก็นี่ บริษัทสัญลักษณ์ของบริษัทอาซาฮี ตอนนี้กำลังขึ้นชินคันเซ็นไป กาล่ายูซาวะ เป็นสกีรีสอร์ท มาถึงสถานีกาล่ายูซาวะแล้วนะครับ เราเตรียมตัวที่จะไปเล่นสกีรีสอร์ทกันบรรยากาศของ สถานีฮะ
เขาอัดวิดีโออยู่ วิดีโอค่ะ
มาถึงแล้วครับกาล่ายูซาวะ
มันไม่ไหลเลยเห็นไหม